เพิ่งรู้ว่ามีคาเฟ่ไอศครีมและร้านอาหารน่ารักน่ารักขนาดนี้อยู่ในเมืองสุราษฎร์ด้วย เขามีทั้ง soft serve ตกแต่งน่ารักและไอศครีม homemade หลากหลายรสชาติเลือกไม่ถูกแนะนำให้ชิมก่อนแจ้งแจงและตอนนี้นัทก็อยู่ที่ร้านจัมโบ้สุราษฎร์ธานี ร้านจะอยู่ตรงข้ามทางเข้าด้านข้างสหไทยสุราษฎร์ธานี มีที่จอดรถหลังร้านด้วยนะคะ รอบนี้ขอเอาใจทาสรักบานอฟฟี่กับบานอฟฟี่ปั่นเครื่องเน้นๆเต็มปากเต็มคำฟินสุดๆ
ต่อ
ด้วยวาฟเฟิลฮ่องกงผลไม้
แป้ง
หอมกรอบติดจมูกสุดแล้วตัวไอศครีมที่เขาให้มาจะมี
แล้วสุด
texture ของมัสเมลโล่จิ๋วนุ่มๆ อร่อยมากเมนูไฮไลท์ที่อยากให้ลองกับ
อีก
soft serve mermaid ทุกคนนัทเข้าใจว่าไอหางนางเงือกมันคือก้อนน้ำตาล แต่มันไม่ใช่นะมันคือ white choc นัทชอบกินหางนางเงือกมาก และกินคู่กับ soft serve มันเข้ากัน ไม่รู้ว่านัทคิดไปคนเดียวหรือเปล่า แต่อร่อยลงตัวสุดๆ แล้วใครที่มาร้านช่วงนี้เขามีโปรจับคู่ข้าวต้มแห้งกับเล้งแซ่บข้าวต้มแห้งเขาก็ให้เครื่องมาเยอะแบบจุกจุกหอมมันอร่อย
ปกติ
ข้าวต้มแห้งจะมีน้ำซุปมา แต่รอบนี้ขอซดเป็นน้ำซุปเล้งแซ่บแทนละกัน
อือหือ
บอกเลยเข้ากันมาก เล้งแซ่บรสจัดจ้านถึงเครื่องกำลังดีดุกแล้วมันมากนี่ทุกคน
คด
เนื้อเปื่อยนุ่มลิ้นมากส่วนนี้ข้าวคลุกแกงเขียวหวานไก่
ส่วน
และใครที่ชอบกินสเต็กมาทางนี้เลย นี่คือสเต็กสองสหายที่เสิร์ฟมาพร้อมสเต็กหมูและไก่ในจานเดียวว่านี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าพาลูกพาหลานและครอบครัวมานั่งกินข้าวมากๆทุกคน
นัด
ร้านน่ารักอาหารก็อร่อยแถมมีน้องโบอาและน้องแคนดี้น้องงูสุดน่ารักให้เอ็นดูด้วย น้องไม่ดุนะ ไม่อันตรายด้วยค่ะ เชื่องเหมือนแมวเลย แวะกันมาได้ที่ร้านจัมโบ้สุราษฎร์ธานี ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มเลยนะทุกคน